สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ 321 จ๋ายหวินเชิ่งชวนหญิงสาวเต้นรำเป็นครั้งแรกนายท่านเชิง ชินยูฝานพูดออกมา น้ำเสียงของเธอตื่นเต้นและมีความสุขขณะที่เธอพูดแบบนี้ ฉันคิดว่าคุณจะไม่มาแล้ววันนี้ อารมณ์ของจ๋ายหวินเชิงนั้นไม่เคยคงที่มาโดยตลอด เมื่อเจอการเชื้อเชิญ เขาจะไปหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขา ต่อให้เป็นตระกูลฉินที่เชิญเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องสนใจไป ฉินยูฝานรอคอยความเป็นไปได้ที่จะเห็นจ๋ายหวินเชิงในงานเลี้ยงวันนี้ เธอไม่คาดคิดว่าเขาจะมาจริงๆ ดังนั้นเธอจึงมีความสุขมากที่ได้พบเขา จ๋ายหวินเชิงมองดูฉินยูฝาน ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย และรอยยิ้มของเขาก็มีนัยของการดูถูกและเหยียดหยาม จากนั้นเขาก็หันกลับไปและหาที่นั่ง เขาไม่ได้ตอบฉินยูฝาน โดยปกติแล้ว พฤติกรรมของจ๋ายหวินเชิงจะถือว่าค่อนข้างหยาบคาย ทุกคนในงานเลี้ยงเฝ้าดูปฏิสัมพันธ์ระหว่างจ๋ายหวินเชิงและฉินยูฝานด้วยความกลัวและกังวล อย่างไรก็ตามตระกูลฉินเคยชินแล้ว นอกจากนี้ ฉินยูฝานก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรหยาบคายเกี่ยวกับพฤติกรรมของจ๋ายหวินเชิง ฉินยูฝานไม่ท้อถอยกับพฤติกรรมของจ๋ายหวินเชิง เธอยังคงถือโอกาสที่จะคุยกับจ๋ายหวินเชิงก่อน นายท่านเชิง คุณวางแผนที่จะอยู่ในเมืองเหิงหยวนนานแค่ไหน จ๋ายหวินเชิงหลีตา อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้หันหน้าไปมองฉินยูฝาน มิตรฉิน แน่ใจเหรอว่าไม่ต้องไปอยู่เป็นเพื่อนกับพี่ชายของคุณ งานเลี้ยงนี้จัดขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของเขา รอยยิ้มบนใบหน้าของฉินยูฝานไม่ลดลงเลย อย่างไรก็ตาม ประกายในดวงตาของเธอหม่นหมองลงอย่างมาก ใช่ งานเลี้ยงนี้จัดขึ้นก็เพื่อประโยชน์ของเขา แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็สามารถจัดการกับคนอื่นๆได้ เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉินยูฝานไม่ได้เรียกฉินชวนว่า พี่ชาย แม้ว่าเธอจะมาร่วมงานเลี้ยงในวันนี้พร้อมกับฉินชวน แต่ดูเหมือนว่าในใจของเธอจะยังไม่ยอมรับในตัวตนของฉินชวนได้จริงๆนายท่านเชิง คุณอยากจะเต้นรำด้วยกันบนฟลอร์ไหม จ๋ายหวินเชิงเค้นเสียงก่อนที่จะพูดว่า ไม่ใช่ว่าผู้ชายเป็นฝ่ายชวนผู้หญิงก่อนสำหรับเรื่องประเภทนี้เหรอ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ อย่างไรก็ตาม ฉินยูฝานรู้ดีว่า เป็นไปไม่ได้ที่จ๋ายหวินเชิงจะเป็นฝ่ายเชื้อเชิญหญิงสาวเต้นรำ ดังนั้นเธอจึงถือโอกาสเชื้อเชิญเขา เธอไม่คิดมากกับการที่จะถือโอกาสแบบนี้ ร่างของฉินยูฝานเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอไม่กลัวการปฏิเสธหรือสายตาของคนอื่น ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เธอก็ไม่ต้องการการตัดสินของคนอื่น ในการตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เดี๋ยวก่อน ถ้าเช่นนั้นคุณวางแผนที่จะเชิญฉันใช่ไหม ชินยูฝานถาม ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความคาดหวัง ถ้าจ๋ายหวินเชิงพูดแบบนั้นก็หมายความว่า วันนี้เขาอาจจะคิดริเริ่มถือโอกาสที่จะชวนคนอื่นมาเต้นรำด้วยใช่ไหม ในตอนนี้ เวินนวลและเจียนชูฉิงรู้สึกอึดอัดใจมากทีเดียว ตอนแรกพวกเขาวางแผนที่จะอยู่ที่มุมเดียวกับลูกสาว แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าทุกคนจะมาที่มุมนี้ นอกจากนี้ ผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่ต่างก็มาจากตระกูลจ่ายและตระกูลฉิน เพียงแค่การปรากฏตัวของอีกฝ่ายก็สร้างความกดดันให้กับพวกเขาอย่างมาก ดังนั้นทั้งสองคนจึงต้องการพาเจียนอี้หลิงไปที่อื่น อย่างไรก็ตาม จ่ายวินเชิงพันหันหน้ามาถามเจียนอี้หลิงว่า คุณหนูเจียน เธอต้องการมาเป็นเพื่อนฉันเต้นรำไหม ทันทีที่จ่ายวินเชิงพูดแบบนี้ สายตาของผู้คนโดยรอบก็ตกไปที่เจียนอี้หลิงโดยพร้อมเพรียงกัน ในหมู่พวกเขา สายตาของฉินยูฝานนั้นขมขื่นและเย็นชาเป็นพิเศษ ชาวเมืองเหิงหยวนไม่รู้เรื่องนี้ แต่ฉินยูฝานรู้ดีว่า จ่ายวินเชิงไม่เคยขอผู้หญิงเต้นรำ เด็กหญิงคนนี้เป็นใครกัน ทำไมนายท่านเชิงถึงขอให้เธอเต้น หัวใจของเจียนชูฉิงและเวินน่วนกระดอนขึ้นไปที่ลำคอ พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจ่ายวินเชิงจะขอลูกสาวของพวกเขาเต้นรำ ทุกคนรอคอยการตอบของเจียนอี้หลิงรวมไปถึงจ่ายวินเชิง ฉันไม่รู้วิธีเต้น เจียนอี้หลิงตอบกลับ เธอปฏิเสธจ่ายวินเชิงอย่างสุภาพ ไม่เป็นไร ฉันจะสอนเธอเอง จ่ายวินเชิงตอบกลับ เขาไม่รังเกียจที่จะเป็นครูสอนเต้นให้กับเธอ ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ จ่ายวินเชิงก็ลุกขึ้นยืนตรงต่อหน้าเจียนอี้หลิง เขาทำท่าทางของสุภาพบุรุษที่ชวนผู้หญิงให้มาเต้นรำ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 321 ในตอนนี้จ่ายวินเชิงก็ได้ขอให้เจียนอี้หลิงมาเต้นรำเป็นคู่ของเขานะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 322 นี่เป็นครั้งแรกของคุณที่เต้นรำกับผู้ชายใช่ไหม หากเจียนอี้หลิงปฏิเสธอีกครั้ง สถานการณ์ก็จะกลายเป็นความอึดอัดขึ้นมาจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเธอปฏิเสธจ่ายวินเชิงอีกครั้ง ความสนใจครึ่งหนึ่งของผู้คนทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่เขาในวันนี้ ถ้าเป็นคนแปลกหน้ามายืนอยู่ตรงหน้าเธอในวันนี้ เจียนอี้หลิงคงไม่คิดซ้ำสองว่าคนแปลกหน้าคนนั้นจะอายหรือไม่ อย่างไรก็ตาม นี่คือจ่ายวินเชิง ที่ผ่านมาจ่ายวินเชิงเคยช่วยเหลือเธอหลายครั้ง ดังนั้นเจียนอี้หลิงจึงไม่สามารถที่จะเพิกเฉยต่อคำขอของเขาได้ หลังจากชั่งน้ำหนักการเลือกของเธอแล้ว เจียนอี้หลิงก็ลุกขึ้นแล้ววางมือข้างหนึ่งบนฝ่ามือของจ่ายวินเชิง เมื่อฝ่ามือของเธอสัมผัสมือเขา เจียนอี้หลิงก็สะดุ้งไปชั่วขณะ จ่ายวินเชิงมองลงไปที่มือขาวนุ่มในฝ่ามือของเขา เขาดึงเธอเบาๆอย่างสุภาพ และพาเธอไปที่ฟลอร์เต้นรำ เจียนชูฉิงและเวินนวลเฝ้าดูลูกสาวของพวกเขาจากไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ลูกสาวของพวกเขาได้รับคำเชิญให้ไปเต้นรำกับผู้ชายที่อันตราย พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นกังวล อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพวกเขาจะกังวล แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ก็คือ เฝ้าดู ในโอกาสเช่นนี้ เป็นเรื่องสมควรที่ผู้ชายจะเชิญผู้หญิงมาเต้นรำ ในเมื่อเจียนอี้หลิงได้ตกลงที่จะเต้นรำกับจ๋ายหวินเชิง ทั้งสองคนก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากนัก ฉินชวนก็ตั้งใจจะเดินไปที่มุมของเจียนอี้หลิง อย่างไรก็ตาม ระหว่างทางที่ไปนั้น เขาถูกคนสองสามคนลังตัวไว้ คนเหล่านี้แสดงความยินดีและหยอกล้อกับเขา หลังจากนั้น เขาก็เห็นเจียนอี้หลิงและจ๋ายหวินเชิงเข้าสู่ฟลอร์เต้นรำด้วยกัน ฉินชวนถามคนรอบข้าง และก็พบว่าชายคนนั้นก็คือจ๋ายหวินเชิง ฉินหยูฝานไม่ถือหากว่าจ๋ายหวินเชิงจะปฏิเสธคำเชิญของเธอ อย่างไรก็ตาม แต่เธอคิดกับการที่จ๋ายหวินเชิงได้เชิญหญิงอื่นไปเต้นรำหลังจากที่ปฏิเสธเธอแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉินหยูฝานได้มองหญิงสาวอื่นแบบนี้ นี่เป็นหญิงสาวที่ดูอ่อนกว่าเธอหลายปี เป็นครั้งแรกที่ฉินหยูฝานรู้สึกอิจฉา จ๋ายหวินเชิงที่ไม่เคยให้ผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้เขาได้ กลับขอเด็กสาวคนหนึ่งเต้นรำกับเขา เหอเยี่ยนก็มองไปยังฉากที่อยู่ตรงหน้าของเธอเช่นเดียวกัน เธอไม่สามารถอธิบายได้ว่า เธอกำลังรู้สึกอะไร สิ่งเดียวที่เธอสามารถพูดได้ก็คือ เจียนอี้หลิงมีไหวพริบเหลือเกิน ภายนอกดูนุ่มนวลและอ่อนแอ อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริง อีกฝ่ายนั้นคิดวางแผนและเคี่ยว ไม่เช่นนั้น ทำไมจ๋ายหวินเชิงถึงตกหลุมรักลงไปได้ จากนั้น เหอเยี่ยนก็เหลือบมองไปยังเวินนวล เมื่อเธอเห็นสีหน้ากังวลบนใบหน้าของเวินนวล เธอก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยอยู่ในใจ พี่สะใภ้ของเธอแสดงท่าทางเก่งจริงๆ มีลูกสาวที่มีความสามารถมาก มีความสามารถมากจนกระทั่ง สามารถปีนเข้าสู่อ้อมแขนของนายท่านเชิงได้ และจากนั้นเวินนวลก็แซงทำเป็นกังวล เห็นได้ชัดว่าในใจของเวินนวลนั้นรู้สึกยินดีกับเรื่องนี้มาก ตอนนี้ความสนใจของทั้งห้องจัดเลี้ยงตกไปอยู่ที่จ๋ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิง นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยาก หายากเหลือเกิน นายท่านเชิงจากเป่ยจิงกำลังเต้นรำกับเด็กสาวที่ชอบกดขี่และไร้เหตุผลของตระกูลเจียน หลังจากเข้าสู่ฟลอร์เต้นรำแล้ว จ๋ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิงก็ไม่สนใจสายตาของคนอื่นอีก เจียนอี้หลิงไม่รู้วิธีเต้นจริงๆ ดังนั้นจ๋ายหวินเชิงจึงเริ่มสอนเธออย่างอดทน จากนั้นจ๋ายหวินเชิงก็สังเกตเห็นว่า เจียนอี้หลิงนั้นเต้นรำได้อย่างเงอะงะเหลือเชื่อ ดูเหมือนว่าการใช้นิ้วได้อย่างว่องไวนั้น ไม่มีความสัมพันธ์กับทักษะการเต้นของพวกเขา ดูเหมือนว่าเขาจะค้นพบข้อบกพร่องอย่างหนึ่งของเธอแล้ว ดังนั้นจ๋ายหวินเชิงจึงเริ่มหัวเราะ เขาก้มหน้าลง แล้วก็ซิบข้างหูของเจียนอี้หลิงว่า ถ้าเธอไม่รู้วิธีเต้นจริงๆก็แค่เหยียบรองเท้าฉัน ฉันจะพาเธอไปเอง ขณะที่จ๋ายหวินเชิงพันเข้าใกล้เจียนอี้หลิงมากเกินไปนั้น ร่างกายของเธอก็แข็งทื่อ ไม่ อย่า อย่าเข้ามาใกล้เกินไป เสียงเธอนุ่มนวลและเขินอายเหลือเชื่อ รอยยิ้มของจ๋ายหวินเชิงกว้างขึ้นขณะที่เขาถาม หรือว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเต้นรำกับผู้ชาย ใช่ เมื่อได้ยินคำตอบแบบนี้ จ๋ายหวินเชิงก็ยิ้มมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันเต้นรำกับผู้หญิงเหมือนกัน ถ้างั้นแล้ว นายเต้นรำกับใครมาก่อน เห็นได้ชัดว่าจ๋ายหวินเชิงรู้วิธีเต้นรำ เขาเต้นรำเก่งมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 322 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็ได้เต้นรำกับจ๋ายหวินเชิงแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งงานเลี้ยงเลยนะครับ และเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 323 คุณหนูอี้หลิงโชคดีมาก ที่งานเต้นรำบอลลูนในมหาวิทยาลัย ฉันเต้นรำกับหยูซี เขาเป็นคู่เต้นรำประจำของฉัน จ๋ายหวินเชิงตอบอย่างตรงไปตรงมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ เจียนอี้หลิงก็หันหน้าไปมองอดีตคู่เต้นรำที่ถูกทอดทิ้ง หยูซียังคงยืนอยู่ที่เดิม อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้หยูซีไม่ได้เสียใจที่ถูกจ๋ายหวินเชิงทอดทิ้ง แต่เขาพร้อมที่จะจุดประทัดเฉลิมฉลอง ในที่สุดเทพก็เมตตาเขาเสียที ตอนที่เขาอยู่ที่มหาวิทยาลัย มีสาวสวยมากมายอยู่ตรงหน้าเขา ย้อนกลับไปในตอนนั้นเขาอยากเต้นรำกับพวกเธอ อย่างไรก็ตาม ครั้งหนึ่ง ต่อหน้าคนทั้งมหาลัย นายท่านเชิงได้ลากเขาไปเต้นรำด้วยกัน หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ไปร่วมงานบอลลูนอีกเลย นี่เป็นเพราะว่าเขากลัวว่านายท่านเชิงจะขอให้เขาเต้นอีกครั้ง เขารู้สึกอายเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้น นายท่านเชิงยังขอให้เขาเต้นรำต่อหน้าหญิงสาวทุกคนในมหาวิทยาลัยอีกด้วย ดังนั้น หยูซีก็เริ่มค้นหาคู่เต้นรำในวันนี้ ในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเต้นรำกับผู้หญิง หยูซีพบเป้าหมายที่เหมาะสมอย่างรวดเร็ว ด้วยฐานะของเขา ในฐานะทายาทของตระกูลหยู รูปร่างหน้าตาที่ดีและทัศนคติที่สุภาพ เขาสามารถหาผู้หญิงมาเป็นคู่เต้นรำเขาได้สำเร็จ จากนั้นทั้งสองก็เข้าไปในฟลอร์เต้นรำด้วยกัน แล้วก็เต้นรำอย่างมีความสุข ต่างจากคนอื่นๆ สายตาของโม่เชืออวิ๋นนั้นมักจับจ้องไปที่ฉินชวน เกือบตั้งแต่ตอนที่ฉินชวนปรากฏตัว เธอก็จ้องมองเขานับตั้งแต่นั้นมา เธอไม่กล้าที่จะมองอย่างชัดเจนเกินไป อย่างไรก็ตาม เธออดไม่ได้ที่จะมองไปที่เขา เธอมีความรู้สึกบางอย่างกับฉินชวนแล้ว และตอนนี้เขาก็ได้เปล่งประกายเจิดจ้ากว่าแต่ก่อน และด้วยเหตุนี้ สายตาของเธอก็อดไม่ได้ที่จะเฝ้าติดตามเขา คุณนายเฉียนมองไปที่เจียนอี้หลิงบนฟลอร์เต้นรำ เธอก็ยิ้มและถอนหายใจ คุณหนูอี้หลิงค่อนข้างโชคดี โมชืออวินมองไปที่คุณนายเฉียน สงสัยว่าเธอพูดถึงอะไร เธอไม่รู้เหรอว่า คุณหนูอี้หลิงเต้นรำอยู่กับใครในตอนนี้ เธอน่าจะรู้สึกว่าทั้งห้องกำลังมองไปที่เขาตอนที่เขาเข้ามาไม่ใช่เหรอ ฉันก็เห็นแบบนั้นเหมือนกัน โม่ชืออวินตอบ เมื่อกี้เธอไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก อย่างไรก็ตามตอนนี้ เมื่อเธอได้ยินคุณนายเฉียนพูดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้นดูเหมือนจะเป็นความจริง คนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนายน้อยของตระกูลจ๋าย เขาเป็นคนที่ได้รับการกล่าวถึงในเมืองเหิงหยวนมาระยะหนึ่งแล้ว คุณนายเฉียนอธิบาย มีหลายคนที่ไม่เคยเห็นนายท่านเชิงด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น โมชืออวินก็ไม่ได้มาจากแวดวงชนชั้นสูง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาคือจ๋ายหวินเชิงงั้นเหรอ โอ้ ฉันคิดว่าฉันเคยได้ยินชื่อเขา แต่สุขภาพเขา ชิวหยีเจนได้บอกเธอเกี่ยวกับจ๋ายหวินเชิง อย่าพูดแบบนั้น คุณนายเฉียนขัดจังหวะโม่ชืออวิน จากนั้นเธอก็อธิบายเหตุผลให้โม่ชืออวินด้วยสีหน้าหนักใจ ชืออวิน ฟังให้ดี ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือแวดวงคนชนชั้นสูง มีบางสิ่งที่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ ในความเป็นจริง อย่าแม้แต่จะพูดถึงมันสักคำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเธออยู่ข้างนอก หากเธอต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ต้องพูดกับคนที่เธอไว้วางใจเท่านั้น เข้าใจไหม โมชืออวินอึ้งไปนิด เธอต้องใช้เวลา 2-3 วินาทีในการตอบกลับ ค่ะ และด้วยเหตุนี้ จากคำพูดของคุณนายเฉียน ทำให้โมชืออวินมองจ๋ายหวินเชิงได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเวลานี้ จ๋ายหวินเชิงกำลังสอนวิธีเต้นรำให้กับเจียนอี้หลิง ดวงตาและการเคลื่อนไหวของเขานั้นอ่อนโยนกว่าปกติมาก โมชืออวินอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่า ผู้ชายคนนี้นั้นค่อนข้างโดดเด่น เจียนอี้หลิงโชคดีจริงๆ เธอเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่ผู้คนใช้เวลาชั่วชีวิตเพื่อให้ได้มา จุดเริ่มต้นในชีวิตของเธอคือเส้นชัยสำหรับคนอื่นๆ ในเวลานี้ ภายใต้การชี้แนะของจ๋ายหวินเชิง เจียนอี้หลิงก็เริ่มมีความเชี่ยวชาญในการเต้นรำมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับการทำอย่างอื่นแล้ว เจียนอี้หลิงยังไม่มีพรสวรรค์ในการเต้นรำ อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่ได้โง่เช่นกัน และด้วยเหตุนี้ เธอจึงค่อยเรียนรู้วิธีการเต้นรำ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 323 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็เริ่มเต้นรำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ จากการสอนของจ๋ายหวินเชิง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 324 ชายผู้มีความสามารถกับหญิงสาวสวยเป็นที่เจริญตา เธอได้เรียนแล้ว จ๋ายหวินเชิงกล่าว มุมปากของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเขาก็ดูขบขัน เจียนอี้หลิงเงยหน้าขึ้นมองจ๋ายหวินเชิง ไม่ต้องมองมาที่ฉัน ถ้าเธอมัวแต่เงยหน้า คอเธอไม่เมื่อยเหรอ เมื่อได้ยินดังนั้น เจียนอี้หลิงก็รีบก้มหน้าลง จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆมาจากจ๋ายหวินเชิง เขาหัวเราะเธอ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองคนก็ยังคงเต้นรำอยู่บนฟลอร์เต้นรำต่อไป เนื่องจากทั้งคู่ดูดีอย่างมาก พวกเขาจึงได้รับความสนใจมากกว่าคู่อื่นๆ เป็นครั้งแรกที่ฉินหยูฝานได้เห็นจ๋ายหวินเชิ่งอดทนกับหญิงคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องของการเต้นรำกับเด็กสาวอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น จ๋ายหวินเชิ่งยังอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด เมื่อเขาสอนเด็กสาวคนนั้นถึงวิธีการเต้นรำ ฉินหยูฝานแน่ใจว่า เธอไม่ได้เข้าใจผิด เขาอ่อนโยนกว่าปกติจริงๆ ฉินชวนก็กำลังดูจ๋ายหวินเชิ่งและเจียนอี้หลิงด้วยเช่นกัน ในขณะนั้น พ่อบ้านตระกูลฉินก็เข้ามาบอกกับเขา นายน้อย คุณควรไปเชิญหญิงสาวมาเต้นรำด้วยสักคนเช่นกัน ได้เลย ฉินชวนตอบกลับ เขาขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่อยากชวนใครมาเต้นรำเลยจริงๆ อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ต้องการเพิกเฉยต่อคำแนะนำของพ่อบ้านเช่นกัน เขารู้ดีว่าตนเองจะต้องเผชิญกับเรื่องน่าเบื่อเหล่านี้ หลังจากที่เขาได้เข้าร่วมวงตระกูลตนเอง โมชืออวินก็ยืนอยู่ในฝูงชนเช่นเดียวกัน ทันใดนั้น ฉินชวนก็เดินมาหาเธอและชวนเธอไปเต้นรำ อย่างไรก็ตาม ฉินชวนจำโมชืออวินไม่ได้ เขาแค่มองเข้าไปในฝูงชนหาผู้หญิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา นอกจากนี้ โมชืออวินก็ยังเป็นคนที่อยู่ใกล้เขาที่สุดด้วย โมชืออวินตกตะลึงกับคำชวนอย่างกระทันหัน ความประหลาดใจที่น่ายินดีนี้เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ก็ต่อเมื่อคุณนายเฉียนเตือนเธอ โมชืออวินจึงค่อยคืนสติ จากนั้น เธอก็ยื่นมือออกแล้ววางไว้บนมือของฉินชวน ฉินชวนนำโมชืออวินไปที่ฟลอร์เต้นรำ ฉินชวนและโมชืออวินต่างก็รู้วิธีเต้นรำ นอกจากนี้ พวกเขาทั้งคู่ยังเป็นนักเต้นที่เก่งมาก คู่นี้เต้นรำได้ดีมากจนเอาชนะจุดโฟกัสเดิมไปในทันที โมชืออวินรู้สึกว่าเธอกำลังฝันไป เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้มีโอกาสเต้นรำกับฉินชวน ในตอนนี้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังเหยียบอยู่บนก้อนเมฆ หัวใจของเธอเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข คนรอบตัวเธอเริ่มกระซิบกระซาบและพูดคุยกัน ขณะที่ดูเธอเต้นรำกับฉินชวน ผู้หญิงคนนั้นที่เต้นรำกับนายน้อยฉินเป็นใครกัน เธอสวยมากทีเดียว ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ฉันก็ไม่รู้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นเธอ เธอค่อนข้างสวยและเธอก็เป็นนักเต้นที่เก่งเหมือนกัน ดูเหมือนว่า เธอจะต้องได้รับการศึกษาค่อนข้างดีเช่นกัน เธอต้องเป็นหญิงสาวที่มาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียงแน่ๆ ว้าว ฉันละอิจฉา นายน้อยฉินเก่งจัง เขาและหญิงสาวนั่นดูเหมือนจะเป็นคู่ที่เหมาะสม ใช่ เขามีความสามารถและผู้หญิงก็สวยอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาสมที่จะเป็นคู่รักในอุดมคติจริงๆ แค่ดูพวกเขาก็ทำให้ฉันเจริญตาแล้ว ไม่ว่ายังไง ฉันก็อดจะรู้สึกอิจฉาไม่ได้ ทำไมเธอถึงคิดว่านายน้อยฉินเลือกเธอเป็นคู่เต้น ก็เพราะว่าเธอสวย ถ้าฉันเป็นผู้ชาย ฉันก็เลือกเธอเหมือนกัน มองดูเธอสิ เธอดูสง่างามและมีอารมณ์ร่วมเมื่อตอนเต้นรำ ตรงกันข้ามกับเด็กสาวอีกคน หลังจากเพลงจบทุกคนก็ออกจากฟลอร์เต้นรำ โมชืออวินกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับฉินชวน แต่เขาก็ปล่อยมือเธอไป แล้วเขาก็มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเจียนอี้หลิง เขายื่นกล่องที่เตรียมไว้ล่วงหน้าให้กับเจียนอี้หลิง ขอบคุณ ก่อนหน้านี้ฉินชวนไม่มีฐานะทางการเงินที่จะให้ของขวัญราคาแพงเช่นนี้แก่เจียนอี้หลิง อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงระลึกถึงความมีน้ำใจและความสง่างามของเจียนอี้หลิงเสมอ 2-3 ครั้งสุดท้ายที่เขาไปเยี่ยมแม่ที่สถาบันการวิจัย เขาก็ไม่เห็นเจียนอี้หลิงด้วยเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 324 ในตอนนี้หลังจากที่ฉินชวนได้เต้นรำกับโม่ชืออวินเรียบร้อยแล้ว เขาก็รีบพาออกจากเธอ และเขาก็รีบเดินไปหาเจียนอี้หลิงเพื่อมอบของขวัญให้กับเธอนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 325 ของขวัญจากฉินชวน เขาถามเจียนอี้หลิงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฉิงอี้ก็บอกเขาว่า เจียนอี้หลิงจะไปที่สถาบันอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง อย่างไรก็ตาม ปกติแล้ว เธอค่อนข้างยุ่ง และบางครั้งก็ไม่สามารถหาเวลาไปที่นั่นได้บ่อยนัก ดังนั้นเมื่อเขาได้มีโอกาสในวันนี้ ฉินชวนจึงตัดสินใจที่จะมอบของขวัญที่เขาเตรียมไว้ให้กับเจียนอี้หลิง ไม่จำเป็น เจียนอี้หลิงตอบกลับ เธอได้สิ่งที่ต้องการแล้ว นี่เป็นเครื่องหมายเล็กน้อยแสดงการขอบคุณของฉัน ฉินชวนตอบ เขามีรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่ริมฝีปาก และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้ว่าจะมีข้อตกลงเป็นกระดาษ แต่เขาก็ยังอยากจะมอบของบางสิ่งให้กับเธอ เขารู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องให้ของขวัญชิ้นนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับเขาแล้วคำสัญญาที่เจียนอี้หลิงร้องขอนั้นเล็กน้อยเกินไป มันเล็กน้อยเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตแม่ของเขา ฉินชวนยื่นของขวัญในมือออกมา เขาไม่ได้ดึงมือกลับโปรดรับของขวัญด้วย เห็นได้ชัดว่า เขาเป็นคนที่ให้ของขวัญแก่เจียนอี้หลิง แต่ทว่าเขากลับเป็นคนที่ใช้น้ำเสียงอ้อนวอนอีกเช่นกัน เวลานี้คนส่วนใหญ่ออกจากงานเลี้ยงไปแล้ว ดังนั้นจึงมีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตเห็นการกระทำของฉินชวน โมชีอวินเป็นหนึ่งในนั้น ความสนใจของเธอไม่เคยห่างจากฉินชวน โมชีอวินยืนอยู่ที่เดิมในเวลานี้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกลงมาจากก้อนเมฆ ราวกับว่าสิ่งที่เธอเพิ่งประสบมานั้นเป็นเพียงภาพลวงตา หลังจากหยุดไปนาน เจียนอี้หลิงก็ยื่นมือออกไปรับของขวัญ ฉินชวนถอนหายใจอย่างโล่งอก ด้านหลังเจียนอี้หลิง จ๋ายหวินเชิ่งหลีตาลง เขาแค้นเสียงเบาๆก่อนจะหันหลังเดินจากไป จากนั้นเจียนอี้หลิงก็กลับไปหาเจียนชูฉิงและเวินนวล เจียนชูฉิงดึงแขนของเจียนอี้หลิงไว้ ก่อนที่เขาจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อี้หลิง นายท่านเชิงค่อนข้างอันตราย อย่าเข้าใกล้เขามากเกินไปในอนาคตตกลงไหม น้ำเสียงที่เจียนชูฉิงใช้เป็นการต่อรองประเภทหนึ่ง สายตาของเขาหนักอึ้งและท่าทางของเขาเป็นกังวล เขาไม่อยากให้ลูกสาวเข้าใกล้ผู้ชายที่เต็มไปด้วยอันตรายมากเกินไป ไม่ต้องพูดถึงว่าลูกสาวเขายังเด็กมาก เจียนอี้หลิงมองดูเจียนชูฉิงก่อนที่เธอจะพูดว่า เขาเป็นเพื่อน เจียนชูฉิงขมวดคิ้ว อย่างไรก็ตามเขายากที่จะขัดแย้งกับลูกสาวได้ โอเค พ่อจะไม่คัดค้านกับเรื่องนี้อีก เจียนชูฉิงรู้ดีว่า ตอนนี้เขาไม่สามารถเร่งรีบและใจร้อนได้ ลูกสาวเขาไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไป ถ้าผลักเธอหนักเกินไปให้ฟังเขาในเวลานี้ เขาก็อาจจะผลักเธอให้ห่างจากเขามากขึ้นเท่านั้น เหอเยี่ยนเดินเข้ามาในเวลานี้ เธอยิ้มให้เจียนอี้หลิงก่อนที่เธอจะพูดว่า นายน้อยฉินให้อะไรเธอเหรอ เขาให้ของขวัญเพียงแค่เธอเท่านั้นในวันนี้ บรรดาคนทุกคน เธอเป็นคนเดียวที่ได้รับของขวัญ แสดงว่าเธอมีตำแหน่งที่พิเศษมากในหัวใจของเขา ก่อนที่เจียนอี้หลิงจะมีโอกาสตอบกลับ เวินนวลก็ตอบเหอเยี่ยนแทน นายน้อยฉินเคยเป็นครูสอนพิเศษของเจียนอี้หลิงมาก่อน ทั้งสองคนติดต่อกันบ่อยครั้ง พวกเขารู้จักกันมาสักพักแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะให้ของขวัญเธอ โปรดอย่าคิดมากจนเกินไป เสียงของเวินนวลนุ่มนวล อย่างไรก็ตาม คำพูดของเธอหยุดคำถามของเหอเยี่ยนไว้ในทันที พี่สะใภ้ฉันแค่ถามนิดหน่อย ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เหอเยี่ยนตอบกลับ ฉันรู้ว่าเธอก็แค่ถาม แต่อย่างไรก็ตาม เรายังอยู่ข้างนอก คำถามพวกนี้บางคำถาม อาจนำไปสู่ปัญหาที่ไม่จำเป็น ทำไมเราไม่รอจนกว่าจะถึงบ้านก่อน แล้วค่อยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เหอเยี่ยนยิ้ม พี่สะใภ้พี่ก็คิดมากเกินไปจริงๆ ฉันไม่เคยพูดอะไรเลย อี้หลิงของเรายังเด็ก ใครจะคิดไปในเรื่องราวพวกนั้น จะดีที่สุดถ้าเธอไม่คิด เหอเยี่ยนมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่ทว่าหัวใจของเธอนั้นเย็นชา จะแกล้งไปทำไม ช่วงแรกลูกสาวของแกก็ไปเต้นรำกับนายท่านเชิง และต่อจากนั้น เธอก็รับของขวัญจากนายน้อยฉิน สาวน้อยคนนี้ฉลาดมาก แล้วแกกำลังจะบอกว่า เธอยังเด็กอยู่ นั่นเป็นเพียงแค่การอำพรางเพื่อปกปิดสีที่แท้จริงของเธอเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 325 ในตอนนี้เหอเยี่ยนก็เหมือนจะเข้ามาหาเรื่องเจียนอี้หลิงอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเวินนวลก็ได้เป็นคนออกมาปกป้องเจียนอี้หลิง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 300 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 30 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ